การขายสินค้าออนไลน์ที่มีมูลค่าสูงไม่ใช่แค่ร้านค้านะคะ ที่กังวลในเรื่องของการจัดส่งสินค้า แต่ลูกค้าเองก็กังวลว่าสินค้าที่จะได้รับไม่ปลอดภัยเหมือนกันค่ะ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงให้กับร้านค้า และคลายความกังวลให้กับลูกค้า วันนี้ NocNoc มี trick ง่ายๆที่จะมาแนะนำลดความเสี่ยงจากพัสดุถูกแกะ หรือสินค้าสูญหายระหว่างทางค่ะ หากบนกล่องพัสดุมีชื่อสินค้าที่ชัดเจนเกินไป เช่น สินค้านั้นเป็นโทรศัพท์ iPhone หรือโน้ตบุ๊ก แนะนำให้ร้านค้าพับใบปะหน้าพัสดุเข้าด้านใน เพื่อปิดชื่อสินค้าค่ะ และใช้สกอตเทปแปะซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันใบปะหน้าพัสดุหลุดระหว่างทางค่ะ และยังช่วยลดความเสี่ยงจากการมองเห็นชื่อสินค้าที่ชัดเจนอีกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากพัสดุถูกแกะหรือสูญหายระหว่างทางได้แล้วค่ะ เพราะชื่อพัสดุที่ชัดเจนเกินไปนะคะ อาจจะตกเป็นเป้าสายตาของผู้ที่ไม่หวังดีได้ค่ะ พับไว้ก่อนปลอดภัยกว่า ร้านค้ามั่นใจ ลูกค้าเชื่อใจ และ NocNoc เองก็อยากให้ทุกการขนส่งปลอดภัยถึงมือลูกค้าทุกคนค่ะ
NocNoc.